สวัสดีครับ พบกับผม baw ding คือเก่าครับ ในช่องวิถีชีวิตจริงที่อีสานครับ มื้อนี้ก็ต่อจากตอนที่แล้วนะครับเนาะ วิธีการเฮ็ดเตาถ่านครับ มาเบิ่งนำกันครับ เฮาก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับเตาถ่าน ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการสุมไฟนะครับเนาะ ครับผม ไฟมันก็สุมแฮงขนาดครับ ครับท่านผู้ชม ไฟเฮาก็สุมเข้า โอ้ ไฟลุกคักขนาดท่านผู้ชม เตาถ่านก็จูบดีอยู่ครับ มาเบิ่งครับว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่ครับ เพื่อเตาถ่านจะติดครับ ครับ พื้นเฮาก็เตรียมไว้เรียบร้อยครับ มาเบิ่งครับว่าควันมันออกดีบ่ครับ ควันก็ออกดีอยู่ครับ เฮาก็มาเบิ่งว่ามันผิวบ่ครับ ผิวหม่องใดเฮาก็จะเอาโคลนเอาขี้ตมมาราดอีกทีนึงนะครับเด้อ นี่ก็ถือว่าควันออกดีอยู่ครับ มาตรวจเบิ่งฮอยผิวครับว่าควันสิออกทางใดครับ ก็บ่มีฮอยผิวเนาะครับเนาะ สุมไฟเยอะๆ ท่านผู้ชม โอ้ย เดี๋ยวก็ติดครับ พยายามสุมไฟบ่ให้มันขาดครับ ให้มีไฟตลอดครับ เดี๋ยวก็ติดครับ ครับท่านผู้ชม ตอนนี้เตาถ่านเฮาก็ติดแล้วครับ จะโฟกัสครับ ตัวนี้มาด้วยครับ ก็ใช้เวลาประมาณสุมไฟก็จะติดกะประมาณ 6 ชั่วโมง 7 ชั่วโมงครับ ตอนนี้ก็ฮ้อนขนาดครับ ก็น่าสิประมาณอีกจัก มื้อนี้ก็บ่กลางคืนก็มื้ออื่นครับ ก็ที่น่าสิได้อัดครับ เพราะไฟก็เริ่มออกเป็นสีขาวปนฟ้าหน่อยนึงครับ ใช้เวลาบ่โดนปานใดครับ ก็ติดแล้วครับ เตาถ่านเตาแรกก็ถือว่าติดง่ายอยู่ครับ ใช้เวลาประมาณ6 ชั่วโมง 7 ชั่วโมงครับ ครับผม เราก็สังเกตเบิ่งรอยร้าวครับ ถ้าอะไรมีรอยร้าวก็เราก็ เอาโคนเอาหยังโปะนะครับเนาะ ลาดครับ ปิดรอยร้าวให้ดีครับ อย่าให้มีรอยรั่วรอยร้าวครับ ครับผม กะถ้าเบิ่งครับ เวลาเอาถ่านออกมาแล้วสิเป็นจั่งใดครับ ถ่านสิงามหรือจั่งใด เป็นใดกะรอติดตามครับ